ใส่มือจังแซ่บพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าพี่น้อง พ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ
ส้มตำ
ตำปูปลาร้า
ตำ
หอยนา
ส้มตำปุ่ม
ตำปูปลาร้าหอยโข่งมื้อนี้พี่น้องมีหอยโข่งมาแก้มพี่น้อง
แม่น ในหอยโข่งน้อยใหญ่ๆ
นี่ ใหญ่ๆพี่น้อง ตำปูปลาร้าเผ็ดๆนี่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มีแคบหมูน้ำพี่น้องมะเขือผักเขาก็มีบัวลาฟ้าเนาะพี่น้องผักสลัดข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเ
เผ็ดๆคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งพี่น้อง
ม็ดกระถินก็มีเด้อพี่น้อง
หมดบ่นี่ส้มตำนี่ลายปานนี้เอาโรยมีกันถินเบิ่งมันมีกันถินนะพี่น้องโรยลงไป
เอา เม็ดกระถินเด้อพี่น้องมามา เฮ็ดงานเมื่อยๆก็ต้องมากินส้มตำพี่น้องจวดจวด
แซ่บๆพี่น้อง แคบหมูนะพี่น้องเอาลงมือเลย
เม็ดกระถินโอ้ยแซ่บ
นี่ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวคนละห่อพ่อมันนี่พี่น้องมีกี่ลาย
จวดพี่น้อง
ข้าวเหนียวลองท้องครับพี่น้อง
กินข้าวแรงเลยนี่
คนละห่อพี่น้องมา เบิ่งพี่น้องเส้นนี่ แล้วก็
ตำเอง ตำเองแซ่บเองพี่น้อง
เผ็ดๆแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
กินเพื่อพี่น้องเลยแบบนี้เด้อ อร่อยพี่น้อง
แคบหมูบ้าง มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
ข้าวแรงเฮาก็แซ่บเนาะ เม็ดกระถินก็แซ่บพี่น้อง
บรรยากาศเก่าพี่น้อง น้ำแรงๆ เมื่อป่าเล็กงาน
มะเขือหม้อ
เบิ้งพี่น้องหอย นี่ไง
แม่กระทิน
ผักนะพี่น้อง
แซ่บลองสะใจว่ะ หอยโข่งพี่น้อง กินจังที่มันแซ่บ
ดึกงอเลยพี่น้อง เป็นไงพี่น้องเอ้ย ฝนตกเลยได้กินหอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
อืม อืม
หอยโข่งนี่มันต้องเอาตามันออกพี่น้องกินได้เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าหอยเชอรี่ต้องเอาตาออกพี่น้อง
แซ่บผักครอบครัว อืม เลยไหม กินลายยาแก้ไอ ยาแก้ไอ
กินได้ก็ด้วยได้พี่น้องเอ้ย
โรยทั้งแจ่ว
แคบหมูกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย
อืม
ต้องฟัง ง่ายๆ
น้อยใหญ่เนาะ
ขี่มองมา
อืม
เบิ่งพี่น้อง มีไงยังซี่วักกับส้มตำเลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
อืม
แต่
สุดยอดครอบครัว
คักขนาดเลย ตำกับเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ใส่มือจังแซ่บพี่น้อง อืม เฮ็ดงานไม่เมื่อยเลิกงานก็กินส้มตำนะพ่อครัวมันจะแซ่บ จวดพี่น้อง
เนาะ เนาะ
อืม หน่วยใหญ่ค่ะ
ขี่มองมาพี่น้อง ตำก็แซ่บเลยพี่น้องมื้อนั้นคลิปมื้อนั้นตำโอ้แซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะกินกับส้มตำลองเบิ่งพี่น้องแซ่บ
อืม โอ๊ยโอ๊ยขี้มัน หอย พี่น้อง อันนี้ยังน่ะ มันเหมาะ
ไข่มัน
แม่นบ่
ไข่นี่มันนะ
ไข่หอยพี่น้อง อืม ฮ้อน ฮ้อนคัก
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ไม่พี่น้อง ไม่ใหญ่บ่พี่น้อง ข้าว ปั้นนะพี่น้อง คือดึงออกยากใช่ไหม
หอยยัง
อ๋อพี่น้อง
กินทั้งพี่เจ้า
ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีไข่บ่ นี่พี่น้อง คำเดียวเลยได้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แบบนี้ตำ เนาะ
ปลาตัว แซ่บพอครัว ส้มตำนี่ก็ซับเองนะพี่น้อง ซับแบบ เอาเส้นใหญ่ๆเนาะ มันแซ่บ ห่อหอย ไปใช้ละตัวนึง ส้มตำพี่น้อง
ว่ามันอ้วนๆไปเนาะ
เป็นบ่พอ
เผ็ด ใส่พริกแห้งพี่น้องเอ้ยตำใส่พริกแห้ง พี่น้อง
มาเบอร์มา
อ่ะหอย
หอย
เผ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ต้องแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย สดเลย มันเข้ากันเลยพี่น้อง กับน้ำปลา
อืม
หาต่อเผ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
เผ็ดจนตาลายเลยพี่น้องเอ้ย
จะนากตีกัน
มองแล้วบ่ พี่น้องว่าจ้ะ
กินส้มตำให้เมื่อยเลยบัดนี้ มันซ่วงเนาะพี่น้อง เนาะ ดู
เผ็ดแห้งพี่น้อง
ยาแก้ไอพี่น้อง <laughs> กินแล้วมันเช้าก็ไอแค่ จะแก้บ่ได้ โบราณเพิ่นว่ายาแก้ไอเพิ่นว่า
ปลาเข้มข้นก็พี่น้อง ปลาตัว ไม่มาคักพี่น้องเอ้ย
ความแซ่บความนัว สุดยอด ฝากเพื่อนๆติดตามเนาะ FC ติดตาม รับชมเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากๆค่ะบ่ว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเนาะเอา แอปกิมนี่กับมดคือเก่าพี่น้องหอยผักก็ยังเหลือพี่น้องอันนี้มดผักก็ยังเหลือหลายพี่น้องเนาะมะเขือก็เหลือนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปอย่างนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
กดกระดิ่ง
ช่องกินไปแยบไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะเอา
เอา สวัสดี
สวัสดีสบายดี